สวัสดีครับ วันนี้พบกับงาน D.I.Y พบกับเครื่องหยดน้ำ อ่า หยดหยดน้ำรดน้ำต้นไม้นะครับ ใช้สำหรับ เวลาไม่เพียงพอหรือว่าเราไม่มีเวลา เราสามารถใช้ไอตัวรดน้ำ ระบบน้ำหยด อ่าอย่างง่ายของ D.I.Y วันนี้ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีขวดน้ำอ่าโค้กขวดพลาสติก หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าใหญ่กว่าก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็มีไอตัว ที่กรอง สำหรับไอตู้ปลาครับ ไอตัว ปรับระดับ ออกซิเจนของปลาครับ นี่ครับ ไอตัวเล็กๆเขียวๆ อ่า นี่ครับ มันสามารถมีหมุนๆได้ครับ เนี่ย เนี่ย แล้วก็มีตะปูนะครับ ขนาด สี่ครับ ตะปู ก็มีคัตเตอร์ อ่า เดี๋ยวมาดูอย่างง่ายก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกเราเอาไอ้ตัวนี้ครับ เจาะฝา เจาะฝาไอ้ตัวนี้ครับ อ่า เจาะฝาโค้ก หรือว่าฝาอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า เจาะเข้าไปเอาโดยเอาใช้เหล็ก เนี่ย เจาะเข้าไปเป็นรูครับ สามารถเสียบไอ้ตัว ไอ้ปรับระดับน้ำนะครับ เสียบเข้าไป ครับ ด้านใดก็ได้นะครับ อ่า เสียบเข้าไป อ่าครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเรา เจาะขวดน้ำนะครับ เจาะขวดน้ำให้เป็น ให้สามารถใส่น้ำได้ นะครับ อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ไว้สำหรับ เนี่ยไว้ขวดน้ำ แล้วเราก็เจาะรูข้างๆอีก หน่อยนึง ไว้สำหรับร้อยเชือกนะครับ อ่ากะเอา นะครับ เสร็จแล้วครับเครื่องหยดน้ำ D.I.Y. เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตกันนะครับ อ่าเราก็ประกอบกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตเครื่องหยดน้ำ อ่าสำหรับรดน้ำกระถางต้นไม้ ครับพบกับการสาธิตติดตั้งเครื่อง D.I.Y. ระบบน้ำหยดแบบ อย่างง่ายครับราคาถูกอ่านี่ครับดู นี่ครับน้ำหยดติ๋งๆครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้นะครับ เราสามารถใช้ไอตัวนี้ อ่าระบบน้ำหยด เราสามารถปรับไอตัวจุกเนี่ยครับ ให้มันเบาๆก็ได้นะครับ อ่านี่ครับ ให้ออกช้าๆอ่า ถ้าเต็มขวดก็ประมาณสักสองวันครับหรือ จะใช้ แกลลอนขนาดใหญ่ก็ได้ครับดัดแปลงเอาครับ อ่านี่นี่นี่เราใช้ ขวด โค้ก หนึ่งจุดสองห้า ลิตร อ่านี่ครับ สามารถ รดน้ำต้นไม้โดยที่เราไม่มีเวลา ทิ้งไว้อยู่บ้าน นะครับ หยดน้ำหรือว่าปรับลงต่ำก็ได้นะครับ อลองไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆลองไปใช้ดู สามารถดัดแปลงกับ ต้นไม้ที่ปลูก ในพื้นดินหรือว่าในกระถางก็ได้นะครับ ครับ D.I.Y. ระบบน้ำหยดแบบ ง่ายๆราคาจุกนี้ก็ประมาณสักตัวละสองบาทนะครับเนี่ยครับไอตัวเขียวๆเนี่ยครับตัวละสองบาท ก็ขวดโค้กเราก็หา ตามถังขยะก็ได้ครับ หรือว่าไปลักของเพื่อนบ้านออกมาก็ได้ครับ ง่ายๆขนาดนี้ไปลองทำดูนะครับเครื่องหยดน้ำต้นไม้กระถางต้นไม้ครับ โอเคครับ สวัสดีก่อนนะครับผม